ดินแดนแห่งอารยธรรม 5,000 ปี ธานีคนโบราณ ชำนาญปั้นหม้อ บ่อเสวยสวนสวรรค์ พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง ชื่อเสียงมรดกโลก วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักกับแหล่งมรดกโลกที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์มรดกโลกบ้านเชียง ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง อยู่เคียงคู่ชาวอีสาน รวบรวมวิวัฒนาการแต่โบราณหลายพันปี ตีเหล็กพร้อมปั้นไห ร้อยรวมใจชาวธานี จัดแสดงประจักษ์ศรี เป็นคีรีวัฒนธรรม ภายในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงให้เข้าชม 6 ส่วน ส่วนที่ 1 จัดแสดงโบราณวัตถุที่พบระหว่างการสำรวจจากแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ และบ้านเชียงได้รับการแต่งตั้งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีพุทธศักราช 2535
โบราณวัตถุที่ได้จากการขุดค้นที่บ้านเชียงทั้งหมดค่ะ โดยโบราณวัตถุค่ะจะแบ่งเป็นสามสมัยค่ะ เป็นสมัยต้น สมัยกลาง แล้วก็สมัยปลายค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นคนสมัยต้น ตรงนี้จะมีอายุประมาณ 5,600 ปีถึง 3,000 ปีค่ะในสมัยนี้ ลักษณะเด่นของภาชนะดินเผาจะเป็นเนื้อดินสีดำค่ะ แล้วก็จะมีฐานชนเตี้ยค่ะ ส่วนลวดลายก็จะเป็นลายขูดขีด ลายเชือกทาก ลายกดประทับค่ะ ส่วนใบที่ใหญ่ที่สุดตรงนั้นค่ะ จะเรียกว่าภาชนะบรรจุศพเด็ก เด็กแรกเกิดจนถึง 3 ขวบค่ะ ก็จะนำใส่ในภาชนะดินเผาแล้วก็จะนำไปฝัง ในสมัยนี้จะยังไม่เขียนสีแบบยังไม่มีการเขียนสีแดงค่ะ
ส่วนที่ 2 จัดแสดงการจำลองฝังศพมนุษย์ในสมัยก่อน โดยการนำเศษไหมาปกคลุมร่าง เพื่อไม่ให้สัตว์ได้กลิ่นแล้วมากินร่าง
ธรรมชาติของมนุษย์คืออาสัญ ร่างกายนั้นดับสูญเหลือความดี ฝังสิ่งของร่วมกับศพตามวิถี แต่ทั้งนี้คงเป็นเพียงสิ่งนอกกาย วัฒนธรรมบ้านเชียงมีมานาน เพื่อลูกหลานดูไว้ให้กระจ่าง ชีวิตหลังมรณาใช่ความต่าง จงปล่อยวางเหลือไว้เพียงความดี
ส่วนที่ 3 จัดแสดงการจำลองวิถีชีวิต โบราณวัตถุ และวัฒนธรรมบ้านเชียงในยุคก่อนประวัติศาสตร์
ผ้ามัดหมี่เมืองอุดรสุดประเสริฐ ก่อกำเนิดลวดลายหลากวิถี เอกลักษณ์ชี้ให้เห็นเป็นสิ่งดี สมควรที่อนุรักษ์ประจักษ์ใจ ศิลปะลายเส้นเห็นประจักษ์ อนุรักษ์ 2,000 ปีที่ผ่านมา ภาชนะหลายใบประทับตรา ให้สื่อว่าลวดลายไหบ้านเชียง
ส่วนที่ 4 จัดแสดงการจำลองหลุมขุดค้นทางโบราณคดีในช่วงปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2518 ไฮไลท์ก็คือนักท่องเที่ยวอย่างเราๆ ก็สามารถเข้าไปสัมผัสการทำงานภายในหลุมขุดค้นจำลองอย่างใกล้ชิดได้อีกด้วย
ส่องกล้องแปรงปัดดินให้กระจ่าง ตำแหน่งวางโครงกระดูกไม่ให้เคลื่อน บรรจงเป่าด้วยลูกยางมิรางเลือน ให้รอยเปื้อนฝุ่นดินหายสิ้นไป
ส่วนที่ 5 จัดแสดงการจำลองห้องทำงานของนักสำรวจ และภายในห้องมีถุงเก็บเศษไหที่ยังไม่นำมาประกอบเป็นรูปร่างให้สมบูรณ์
จัดจำลองห้องทำงานเก็บเศษไห ยังไม่ได้ประกอบขึ้นรูปร่าง วัสดุอุปกรณ์สิ่งต่างๆ เรียงจัดวางให้เห็นเด่นงามตา
ส่วนที่ 6 จัดแสดงเรื่องการประพาสเยี่ยมชมแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในปีพุทธศักราช 2515
ทอดพระเนตรเห็นถึงความสำคัญ หทัยนั้นล้นยิ่งกว่าสิ่งใด มาพบเจอราษฎรร้อยรวมใจ ความยิ่งใหญ่กึกก้องไปทั่วโลกา ทรงเล็งเห็นความสำคัญสมบัติชาติ ฝ่าพระบาทเสด็จเยือนทั่วนานา เรื่องดินเผาลายเขียนสีเด่นสง่า แสนล้ำค่าเป็นมหากรุณาธิคุณ
ส่วนทั้งหมดที่จัดแสดงเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางอารยธรรมเมื่อประมาณ 2,000 ถึง 5,000 ปีที่ผ่านมา ปรากฏขึ้นดินล่างสุดของบ้านเชียง อยู่คู่เคียงประวัติศาสตร์มาเนิ่นนาน ตกแต่งด้วยลายเชือกทาบแต่โบราณ ปรากฏการณ์ดินเผานวลลายสีแดง ไม่นิยมตกแต่งผิวให้เรียบง่าย แต้มลวดลายวาดเขียนเป็นเอกลักษณ์ ขัดสีแดงทาน้ำมันให้ประจักษ์ ใช้ประโยชน์ได้หลายนักลัคนา
นวดดินปั้นมือกดให้เป็นทรง ตาบรรจงเล็งมองไม่ผิดเพี้ยน จากก้อนดินขึ้นรูปสวยเป็นจุดเปลี่ยน ด้วยความเพียรความอดทนสมดังใจ บรรจงปั้นสองมือข้างหนึ่งถือข้างหนึ่งวาด เขียนลายงามขนาดไม่มีพลาดกลั่นจากใจ ลวดลายงามวิจิตรใช้หัวคิดและหัวใจ บรรจงปั้นรูปไหหัตถาไซร้วิจิตรศิลป์ ขึ้นรูปโค้งอ่อนช้อย แล้วจึงค่อยกดลงดิน เขียนสีให้เสร็จสิ้น เป็นอาจิณงามวิไล
ถ้าพูดถึงบ้านเชียง คนจะนึกถึงไหลาย เนื่องจากเป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบเป็นสิ่งแรก จึงทำให้ไหลายเป็นเครื่องหมายการค้าของบ้านเชียงไปแล้ว